สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาครับ มาชมเหรียญกันชงนะครับผมสำหรับกันชงรุ่นนี้นะครับจะเป็นเหรียญกันชงรุ่น 5 ของวัดจุฬามณีนะครับก็เป็นกันชงในทรงจำปีนั่นเองนะครับสำหรับเนื้อที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับผม เราจะมาชมกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมอันนี้เป็นกล่องนะครับไม่มีซีลข้างนอกมานะครับผม นี่นะครับแกะเข้ามากำมะหยี่จะเป็นสีแดงเหมือนกับเนื้ออื่นๆเลยนะครับผม ทีนี้เราจะมาดูว่าเนื้อตะกั่วจะมีความสวยงามเช่นไรนะครับผมนี่นะครับ แค่เราเห็นไกลๆนะครับผมก็สวยงามมากๆนะครับผม โอ้เป็นหูตันนะครับผมหูตัน อันนี้ตะกั่วนะครับไม่ใช่เนื้อเงินนะครับผมใสมากๆเลยนะครับผมดูพื้นหลังเหรียญนะครับเงาวับเลยนะครับเป็น ผิวกระจกเลยก็ว่าได้นะครับผมนี่นะครับเหรียญกันชงลวดลายนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับที่เป็นของจีนนั่นเองนะครับผมนี่นะครับลวดลาย ที่ขอบเหรียญซุ้มขอบเหรียญนะครับผมแล้วก็ตรงกลางนะครับเป็นยัน8ทิศนะครับผมแล้วก็เป็นเสือคาบดาบนะครับอยู่ตรงกลางนั่นเองแล้วก็อักขระภาษาจีนล้อมรอบนะครับความหมายดีครับผมอักขระภาษาจีนนะครับนี่นะครับ โอ้ ผิวกระจกนะครับผมนี่นะครับเงาวับผิวกระจกเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่เนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับผม เนื้อตะกั่ว ถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆนะครับผม ยัน8ทิศนะครับแล้วก็สิงห์คาบดาบทุกท่านรู้กันดีอยู่แล้วว่านะครับผมป้องกันสิ่งที่ไม่ดีนะครับแล้วให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะครับผมแล้วก็อักขระภาษาจีนนะครับหลวงพ่ออิฐท่านได้ออกแบบนะครับเติมความหมายที่เป็นมงคลนั่นเองนะครับ ครอบครัวปลอดภัยนะครับเงินทองหลั่งไหลมาทุกวันนะครับผมแล้วก็มีแต่ความสุขนั่นเองนะครับผม ด้วยเป็นภาษาจีนนี้นะครับโกอินเตอร์แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ไต้หวันหรือว่าคนจีนนะครับคนไทยเชื้อสายจีนนะครับก็จะชอบเหรียญกันชงแบบนี้มากนะครับแล้วเนื้อตะกั่วสร้างน้อยครับผมสร้างน้อยมากๆ พิมพ์ใหญ่นะครับสร้าง 2,999 นะครับพิมพ์เล็กจะสร้างอยู่ที่ 1,999 เพราะฉะนั้น หายากแน่นอนนะครับผม ดูด้านหลังเหรียญด้านหลังเหรียญนะครับนี่นะครับ ใสปิ๊งนะครับผมใสปิ๊งนะครับผมใสปิ๊งเลยนะครับ เงานะครับเงาเหมือนกระจกเลยนะครับนี่นะครับ ผิวเหรียญตึงเปี้ยนะครับผมนี่นะครับพื้นหลังตึงมากๆนะครับ โคดเหลงนะครับผมประกาศสิทธิ์จากสวรรค์นะครับผม หรือว่าใบผ่านทางนั่นเองนะครับผ่านฉลุยนะครับผม พกติดตัวนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ผ่านได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานค้าขายนะครับผมทุกอาชีพนะครับผมทุกอาชีพนะครับมีไว้บูชานะครับผม ดีแน่นอนนะครับผมนี่นะครับ สำหรับการต่อโค้ดเหลงเนื้อตะกั่วนะครับผมก็จะต่อไว้ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมตรงมุมตรงนี้นะครับต่อโค้ดนี่นะครับ ต่อโค้ดไว้ แล้วก็กันชงนะครับผมจะไม่มีการรันหมายเลข number นะครับผม นี่นะครับไม่มีการรันหมายเลขตั้งแต่รุ่น 1 จนถึงรุ่น 5 ไม่มีการรันหมายเลขใดๆทั้งสิ้นทุกเหรียญเหมือนกันนะครับผมอยู่ที่ความสวยงามนะครับ แล้วก็ตำหนิแต่ละเหรียญนั่นเองนะครับผมแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนเล่นนั่นเองนะครับ สวยงามไม่ธรรมดานะครับผม นี่นะครับเงาวับเหมือนกระจกนะครับ เหรียญจริงนะครับผม ดูเหมือนกับเนื้อเงินมากๆนะครับ ดูเหมือนกับเนื้อเงินมากๆ อันนี้คือเนื้อตะกั่วนะครับ แต่ทำออกมาได้มีความสวยงามนะครับผมสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญนี่นะครับ ตัดคมนะครับ ชัดเจนนะครับ ตัดขอบคมชัดสวยงามนะครับ ตัดขอบคมชัด ไม่มีเบอร์นะครับ ไม่มีเบอร์ยื่น แล้วก็ไม่มีการตกแต่งขอบเห็นไหมครับ นี่นะครับ เบอร์นะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับ มีเบอร์เล็กๆนะครับ เล็กๆ น้อยมากๆนะครับ แล้วก็ถึงผิวตึงนะครับ ตึงเปี้ยเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ผิวเรียบนะครับ เรียบตึงนะครับ ตึงสนิทเลยนะครับ แล้วก็อักขระภาษาทุกอย่าง ชัดเจนนะครับผม ฟอนต์อักขระภาษานะครับ ก็จะเป็น ของภาษาจีนนะครับผม นี่นะครับ ตัวหนังสือเป็นภาษาไทยแต่ว่าฟอนต์นะครับ ก็ฟอนต์เป็นตัวหนังสือ เป็นรูปทรงของภาษาจีนนั่นเองนะครับ เป็นเหลี่ยมๆนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ขอบบล็อกนะครับ ขอบบล็อกเหรียญตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็น ลายๆนิดนึงนะครับ ลายๆตรงๆแบบนี้นะครับ ตรงขอบนะครับ เป็นลายๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเหรียญนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ เหรียญนี้นะครับ ในอนาคตเราก็ไม่ทราบได้ว่าจะมีเหรียญเก๊เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ให้ดูเหรียญแท้ไว้ก่อนว่าหน้าตาประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นลายๆแบบนี้นะครับ ลายตรงๆนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับ เป็นเรียบๆนะครับ เรียบๆผิวตึงนะครับ ไม่มีลายเลยนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดเหลงนะครับ จะยุบลงไปลึกนะครับ ลึกมากๆนะครับ สวยงามนะครับผม เหรียญนี้นะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเนื้อที่อ่อนนะครับ เป็นโลหะทนสิทธิ์นะครับ โลหะทนสิทธิ์คืออะไร ก็เป็น เนื้อโลหะที่มีพุทธคุณในตัวนะครับ เป็น เหรียญที่ พิเศษ เป็นโลหะเนื้ออ่อนเหมือนกับเนื้อทองคำนะครับ เวลาพุทธาภิเษกเนี่ย ก็จะซึมซับพุทธคุณได้ดีกว่าโลหะชนิดอื่นนะครับ ตะกั่วกับทองคำนะครับ พุทธคุณเหมือนกันนะครับผม เป็นการซึมซับพุทธคุณที่ดีที่สุดนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ตะกั่ว ไม่ธรรมดานะครับ สายเหนียวเขารู้กันดีนะครับผมว่าเนื้อตะกั่วนะครับไม่ธรรมดา เพราะว่าสมัยโบราณนะครับ นิยมทำพระเครื่องนะครับ ก็จะนิยมทำ เนื้อตะกั่วซะส่วนใหญ่นะครับผมตะกั่วที่โด่งดังนะครับ ก็จะเป็นตะกั่วกุเก่านะครับ กาญจนบุรีนะครับ วัดท่ากระดานนะครับ ผมเป็นพระที่ดังๆนะครับ สมัยก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมวัดจุฬามณีนะครับ ก็มีตะกั่วชนวนเก่าๆมากมายนะครับ ผมที่ นำมาสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่จำปี 45 นะครับ ผมสมเด็จปี 45 นะครับ แล้วก็มาเป็นชนวนรุ่นรับขวัญศิษย์นะครับ ผมแล้วก็มาถึงย้อนยุคปี 45 นะครับ ตะกั่วนะครับ แล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะครับ ที่เป็นตะกั่วแล้ว ตะกั่วในแต่ละรุ่นนะครับ สังเกตดูได้นะครับ วัดจุฬามณีสร้างไม่เยอะนะครับ สร้างน้อยมากๆนะครับ ในแต่ละรุ่นนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ความศรัทธาของแต่ละคนความชอบนะครับผม แต่ผมว่ากันชงเนื้อตะกั่วนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ทำบล็อกออกมาได้สวยงามนะครับ คมชัดแล้วก็สวยงาม ตึงเปี้ยนะครับ สวยไม่แพ้กับเนื้อเงินนะครับ ผมไม่แพ้เนื้อเงินเลยนะครับ ความเงาแบบนี้นะครับ เหรียญจริงเงายิ่งกว่าในคลิปอีกนะครับ เพราะว่าในคลิปสีจะ drop ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าเหรียญจริงนะครับ เงาแบบนี้เลยนะครับ เห็นไกลๆก็คิดว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ผมนี่นะครับ ผิวกระจกเลยสวยงามนะครับผม สำหรับพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ผมก็ได้กล่าวในคลิปอื่นๆไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็ย้อนไปดูคลิปอื่นได้นะครับ ผมแล้วก็ย้อนไปดูพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ผมก่อนหน้านี้ได้นะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เอาเนื้อตะกั่วใสๆผิวกระจกสวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับ ผมก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ผมแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะว่าคลิปหน้านะครับ มาลุ้นกันว่าผมจะเอาคลิปอะไรมาให้ทุกท่านได้ชมกัน รอชมนะครับ มีคลิปเด็ดอีกแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ